ท่านปรมาจารย์อยู่จางหัว ปรมาจารย์หน้าตัวเมีย หลังจากเมื่อครั้งก่อนเคยเสนอประวัติของท่านไปบ้างแล้ว ท่านอ้างว่าท่านสำเร็จวิชากังฟูจากเทพเจ้าแห่งเทือกเขาเทียนซาน และต่อมาท่านก็ได้มาเรียนวิชายงชุน และท่านก็อ้างอีกครั้งว่าท่านเป็นสายเลือดทายาทรุ่นที่3ของท่านปรมาจารย์ยิปมัน นอกจากจะสำเร็จวิชายงชุนแล้ว ท่านยังได้สำเร็จวิชาพายุดับเทียน วิชาหำเหล็ก และวิชาหน้าตัวเมียเหล็กตามลำดับ ดูหน้าของท่านสิครับ มันน่าชังยิ่งนัก สำหรับเกียรติประวัติการต่อสู้ของท่าน ไฟที่สร้างชื่อเสียงจนโด่งดังไปทั่วโลกของท่านก็คือ การขึ้นชกกับนักชกหญิงเสี่ยวถง สำหรับเสี่ยวถงคนนี้ได้ร่ำเรียนวิชาการต่อสู้มาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกังฟู มวยไทย เทควันโด ไทเก๊ก และหยงชุน แต่การเรียนวิชาการต่อสู้ของเธอจะคล้ายๆกับท่านปรมาจารย์เหวยเล่ยผู้ที่เป็นอาจารย์คนแรกของเธอ คือถ้าเรียนวิชาไหนได้2 วันไม่เก่ง กูก็เปลี่ยนใหม่ ย้อนมาดูไฟนี้อีกครั้งสิครับ วันนั้นท่านปรมาจารย์หยูจางหัว ได้ต่อน้ำหนักให้กับตนเอง 4 กิโลกรัม โดยท่านมีน้ำหนักมากกว่าเสี่ยวถง แถมท่านยังไม่สวมนวมขณะขึ้นชกอีก โดยอ้างว่าพลังฝ่ามือของท่านจะไม่ทำงาน ส่วนเสี่ยวถงต้องสวมนวม เพราะท่านปรมาจารย์หยูจางหัวได้กล่าวว่า กลัวว่าเธอจะเจ็บมือในขณะชก โอ้ ท่านเริ่มใช้วิชาหน้าตัวเมียเหล็กตั้งแต่ก่อนการชกจะเริ่มขึ้น ในการชกครั้งนี้ท่านปรมาจารย์หยูจางหัวได้บอกว่า ท่านจะทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อชัยชนะอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ โอ้ มันยิ่งใหญ่จริงๆ ดูสิครับ โอ้ พระเจ้าดูวิชาของท่านสิครับ วิชาต่อขาหมาสั่งมาเกิด บางท่านดูไปก็น่าสงสารไป ส่วนบางท่านดูไปก็บอกว่ากูได้ดูแล้ว โอ้พระเจ้าดูสิครับ ดูสิครับ โอ้โห วิชาต่อขาหมาสั่งมาเรียน ดูสิครับชกหน้าผู้หญิง ดูสิครับชกหน้าผู้หญิง โอ้วิชาหน้าตัวเมียเหล็กของท่านทำงานแล้วครับท่านผู้ชม
เห็นฝีมือพี่หรือยังน้องซ้อหาสแต็กหยังมึงเป็นผู้ชายเด้บักควย
กรรมการหมั่นไส้นะครับท่านผู้ชม สงสัยกรรมการอยากต่อยช่วยผู้หญิง ดูพลังหน้าตัวเมียเหล็กสิครับ โอ้ โอ้ พระเจ้า โอ้ เธอโดนต่อย ดูภาพช้าอีกครั้งครับ โอ้ หลังจากการชกก็ปรากฏว่าเสี่ยวถงโดนต่อยเข้าที่ใบหน้าหลายครั้งทำให้เฮดการ์ดกระแทกเข้าที่ริมหางตาด้านซ้ายและที่แก้มจนเป็นรอยช้ำแต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือหมัดสุดท้ายโดนต่อยเข้าที่หน้าอกไม่ใช่ท้องอย่างที่หลายคนเห็นซึ่งก็ถือว่าเป็นอันตรายยิ่งนักมีหลายประเทศเมื่อมีมวยหญิงชกเขาถึงขั้นห้ามชกหน้าอกกันเลยทีเดียวแต่ปรมาจารย์หน้าตัวเมียมันชกพิธีมอบเกียรติคุณให้กับท่านปรมาจารย์ที่สามารถคว้าชัยชนะอันยิ่งใหญ่มาได้
เอาไม่มากกูสิโม จากชัยชนะในครั้งนี้มุเจ้าก็ฮู้อยู่แล้วว่าคอยยิ่งไงสำไหนคอยสมควรสิได้รับสายาว่าเงาเมเวเธอ และทั่วโลกสิได้ฮู้ประจักษ์สถิว่า ท่านปรมาจารย์อยู่จากหัวคนนี้บ่เป็นคนกระจอกธรรมดา กูบ่เป็นขี้ไก่กูขี้คนคักๆนี่ เอาละมึงห้องหาแม่มึงติเอาว่าบ่หนออ๋อบ่ว่าเนาะหนูเนาะเอาสั่นก็ให้บักฮานี่คุยผู้เดียว
หลังจากนั้นชื่อเสียงของท่านก็ดังไปทั่วประเทศจีนและทั่วโลก ท่านได้ไปโชว์ตามสถานที่ต่างๆลูกศิษย์ลูกหาของท่านเพิ่มขึ้นมากมายมียูทูบเบอร์และก็นักข่าวต่างก็มารุมล้อมท่านมากมายไม่แพ้ลุงพล มาฟังความเห็นของหมอปลาโอ้ท่านปรมาจารย์หุ้นตวนเกียรติปรมาจารย์เวียดนามบ้างครับ
แม่นผู้ใดนับถือบักอันนี้นะบอกมันไปกินขี้ซะไป กูก็บ่มีแนวสิเว้าหยังแล้วล่ะ
และในเวลาต่อมานะครับท่านปรมาจารย์อยู่จางหัวก็ได้ขึ้นชกกับนักชกมวยสากลแขนข้างเดียวนะครับแล้วท่านก็โดนชก เข้าคางกระไตเต็มๆมาแล้ว ท่านปรมาจารย์หลี่หมิงเป็นปรมาจารย์ไทเก๊กชาวไต้หวันท่านเป็นทายาทผู้สืบทอดวิชาไทจือกัวและหยางสไตล์นอกจากท่านจะบรรลุวิชาไทเก๊กอันสูงสุดแล้วท่านก็ยังสำเร็จวิชาเหล็กทั้งตัวจากเทพเจ้าแห่งเทือกเขาเทียนซาน ท่านปรมาจารย์หลี่หมิงเป็นอีกหนึ่งในหลายปรมาจารย์ที่จะกอบกู้ศักดิ์ศรีการต่อสู้แบบดั้งเดิมของจีนกลับคืนมาโดยท่านได้ออกมากล่าวว่าท่านปรมาจารย์จีนหลายคนที่ออกมาต่อสู้กับชูเสี่ยวตงล้วนแต่เป็นปรมาจารย์ของปลอมทั้งนั้นยังไม่ได้บรรลุวิชาสูงสุดของการต่อสู้แบบดั้งเดิมของจีนดังนั้นพวกเขาจึงถูกทุบตีอย่างน่าสงสารท่านได้กล่าวต่อไปว่าเสี่ยวตงคือผู้พยายามจะทำลายวิชาดั้งเดิมของจีนเขาสมควรจะได้รับผลของกรรมและจะต้องเจอกับท่านเท่านั้นถึงจะรู้สึกและต่อมาเสี่ยวตงจะต้องหันกลับมายอมรับศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมของจีนอย่างแน่นอนเลยทีเดียวถึงแม้ว่าท่านปรมาจารย์หลี่หมิงจะมีน้ำหนักตัวเพียงแค่60 กิโลกรัมสูง169 เซนติเมตรและอายุก็ปาเข้าไป50 ปีแล้ว ส่วนเสี่ยวตงอายุ 42 ปี สูง 180 เซนติเมตร และน้ำหนัก 90 กิโลกรัม แต่ถึงแม้จะมีรูปร่างที่เล็กกว่ามาก ท่านปรมาจารย์หลี่หมิงก็ยังบอกว่า ถึงยังไงเสี่ยวตงจะต้องพบจุดจบ ท่านบอกว่าจะใช้วิชาอ่อนสยบแข็ง ซึ่งวิชานี้เสี่ยวตงยังไม่เคยพบเคยเจอ เชื่อว่าเมื่อเจอกับวิชานี้เข้าไป เขาจะต้องหลงส้นอย่างแน่นอน และจะต้องพ่ายแพ้ในที่สุด
คราวนี้เสี่ยวตวงจะต้องเจอวิชาอ่อนสยบแข็งอย่างแน่นอน รับรองเขาต้องหลงส่งคอยรู้แล้วกัน
โดยการชกระหว่างชูเสี่ยวตงกับท่านปรมาจารย์หลี่หมิงจะมีขึ้นในเร็ววันนี้ โดยทั้งคู่กำหนดจะขึ้นชกในประเทศที่เป็นกลาง ซึ่งเสี่ยวตงเสนอแนะว่าจะขอชกที่ประเทศไทย เพราะอยู่ใกล้กับประเทศจีน และก็เป็นประเทศที่เป็นกลางที่สุด เนื่องจากเขาเคยเดินทางมาชกที่ประเทศไทยแล้วครั้งหนึ่ง รู้สึกถูกใจในความสะดวกและการต้อนรับ ซึ่งไม่เหมือนประเทศอื่น โดยทางท่านปรมาจารย์หลี่หมิงก็ไม่ได้ขัดข้อง การชกของทั้งคู่ทำท่าจะเริ่มขึ้นที่กรุงเทพเมื่อช่วงปลายปี 2563 ที่ผ่านมา แต่กลับปรากฏว่ามีเหตุการณ์โรคโควิดกลับมาระบาดรอบที่ 2 ที่ประเทศไทย ดังนั้นจึงได้ระงับศึกครั้งนั้นไว้ก่อน แต่ยังไงสถานที่ชกก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง ต้องรอให้โรคโควิดที่ประเทศไทยเบาบางลง จนเข้าสู่ภาวะปกติก่อน และในช่วงนี้แหละ ท่านปรมาจารย์หลี่หมิงก็ได้ฟิตซ้อมอย่างหนัก เพื่อทบทวนวิชาหน้าเหล็กกับท้องเหล็ก ส่วนวิชาหำเหล็กท่านไม่ได้ทบทวน และก็มีข่าวว่าท่านจะถอดถอนวิชานี้ออก เนื่องจากเป็นอุปสรรคในการเต้น footwork ต่อมาท่านได้เดินทางไปที่ยิมแห่งหนึ่ง เพื่อโชว์วิทยายุทธและแสดงศักยภาพให้ชาวจีนแผ่นดินใหญ่ได้รับชมเป็นบุญตาทางออนไลน์ และที่สำคัญให้พวกเขาเหล่านั้นมั่นใจว่าท่านปรมาจารย์หลี่หมิงคนนี้แหละ จะทำให้เสี่ยวตงรู้จักกังฟูไทเก๊กของจริงของแท้ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน และถึงแม้จะมีหลายคนถามท่านว่าที่ผ่านมาท่านปรมาจารย์กังฟูก็พูดแบบเดียวกัน แต่สุดท้ายเห็นจอดทุกราย ท่านปรมาจารย์หลี่หมิงได้กล่าวตอบว่า คนอื่นจะพูดยังไงก็ช่าง คำพูดของคนย่อมคุยโม้โอ้อวดยโสโอหัง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์ขี้เหม็น แต่สำหรับตัวของท่านแล้วไม่เหมือนพวกเขาเหล่านั้นแน่นอน และเมื่อถึงวันนั้นแล้ว จะรู้ว่านรกมีจริง แถมท่านปรมาจารย์หลี่หมิงยังได้ท้าชกกับนักชกมืออาชีพถึง2 คน เพื่อเป็นการข่มขวัญชูเสี่ยวตง และแสดงให้คนอื่นเห็นวิชาที่แท้จริงของท่าน ว่าท่านไม่ได้โม้อย่างแน่นอน เอามาดูครับท่านผู้ชม โอ้โห ลีลาท่านอาจารย์ไหม <laughs> เอาเว้าถึงลาวถึงไทยละมื้อนี้ พวนน่ะ เห็นบ่ อุ้ย ลีลาการควงหมัดนั่นแหล้ว ท่านปรมาจารย์หลี่หมิงพู้นแหล้ว เอา ปรมาจารย์แห่งไต้หวันเนาะครับเนาะ เอา เบิ่งลีลาท่านผู้ชม พวนน่ะ เอา ลีลาจะธรรมดาที่ไหนเนี่ย โอ้ย ท่านปรมาจารย์ชาวจีนนี่ โอ้ย บ่ได้เคิงแล้ว เบิ่งได้ล่ะพุ้น เอา ว่ายังไงนักชกมืออาชีพ นักชกมืออาชีพ <laughs> โอ้ย ต่อยเข้าที่หัวเหล็กหนึ่งครั้งนั่นแหละ เอา เห็นบ่ ดูลีลาการหลบหลีกพุ้นน่ะ หมัดอีเป๋อนั่นแหละ พุ้น โอ้โห เดี๋ยวหมัดไปเคาะหัวเขา เอา ท่านถืกต่อยหูเหล็กนะครับเนาะ อันนี้เหล็กทั้งตัวดินี่ บ่แม่นธรรมดาดิ ไว้ไปตัดผมกับปัตตาเลี่ยนเขาพังไปสี่ห้าอันพุ้นละ เพราะว่าผมเหล็กพุ้นละ สิธรรมดาติ พุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ อุ้ย เอา เบิ่งลีลาของท่านพุ้นน่ะ น่ากลัวเหลือเกิน พุ้น เห็นบ่ หมัด เอา นั่น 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 อุ้ย การหลบหลีก ว้าย ว่ามันสู้กะเล่เลี้ยวนั่นแหละ ที่ธรรมดาที่เนี่ย หนักใจแล้ว คู่ต่อสู้เนี่ย ถืกตีท้องเทื่อหนึ่ง ไม่เป็นไร เพราะท่านมีท้องเหล็ก ไว้ถืก 10 ล้อชนห้าคันบ่เป็นหยังหรอกครับ ที่ธรรมดาติ พวนนะ พวนนะ พวน เห็นบ่ โอ้ หมัดแม่ โอ้ นั่น <laughs> นั่น เห็นบ่ ฮะ นั่น เอ้า นี่เขาเรียกว่าหมัดงูเห่าน่ะ โอ้ย เผลอบ่ได้แหละ สับหัวโป๊กเลย โอ้ย ตายทันทีเด้ครับนี่ เอานั่น ท่านถืกตีหน้าเหล็กอีกแล้ว เฮ้อ เฮ้อ <laughs> คือหงายเงิบมึงสั่นนะ เดี๋ยวเลือดดังเหล็กอะไรสั่นแล้ว <laughs> เอา ว่าจังได๋ เอา เบิ่งกัน <laughs> เบิ่งนักชกมืออาชีพนี่ก็ตีบ่แฮงปานใดเด้ครับนี่ ไว้ ไม่กล้าต่อยแรงนั่นแหละ เพราะกลัวหมัดจะหักนั่นแหละ ไปตีคางดังเหล็กออกมาหนักละ เอา คือดังแดงจึ่งครึ่งสั่น เฮ้อ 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 เอา แม่นจังได๋บัดนี้ เฮ้อ เสียงไผเตือน <laughs> เจ้าของเวทีเตือนติ ย้านคนตายเทิงฮ้านเจ้าของคือจังได๋ เอา เอาชกต่อเนาะครับเนาะ พวกน่ะ เบิ่งได้ล่ะ เบิ่งได้ล่ะ โอ้โห โอ้โห ป๊าด พวกน่ะ เป็นตาย้านให้พี่น้อง น่ากลัวเหลือเกินแหละ เบิ่งเนี่ย เอา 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 ฮะ เอา ว่าจังได๋ มองพี่เลี้ยงแล้ว โอ้ มองเจ้าของฮ้านแล้ว เอานั่นนั่นนั่นเฮ้ย เฮ้ย อ้าวจบแล้วเนาะครับเนาะเอาคนแรกจบไปแล้วโอ้ย
อ้าวโคเทศสองแหน่บ่ต้องไปตีทั้งแห้งเลยเพราะว่าทางปรามาจังเนี่ยทางสีไลไปตีครับ โซเซียวตงอยู่นะ เนี่ยไปเฮ็ดทั้งแห้งแล้วทางสีตายทึ่งห่างกูอย่างพี่หลอกเข้าใจเนาะเอา
เอาว่าจากไหนคนที่สอง <laughs> เป็นตะมัดนักแต่เฮ้ยเอาท่านปรมาจารย์นี่โอ้โหจะธรรมดาเลย พวดละ เอาท่านเคยเห็นชู้เซียวตงนี่ไปท้าต่อยมวยไทย สี่คนรวดนั่นแหละ ท่านก็เลยมาขอชกกับมวยสากล สองคนรวดเอาว่าจังไดหุ่นมัดโอ้ย นั่นนั่น โอ้ยบ่เป็นธรรมดามัดเหล็กดินี่ โอ้ยติดตะน่วมท่านแล้ว โอ้ยบ่สั่นตายแล้วคนแรกตายเฮ้อเอา โอ้ ท่านปรมาจารย์ เอาลุกขึ้นมาแล้วเนาะครับเนาะ เฮ้อ เอามวยสากลเป็นว่าเป็นตะมัดนักแต่โอ้ยหุ่นอย่างนี้หุ่นไม่ไทสันเนี่ย เอาท่านปรมาจารย์ต้องระวังให้ดี นะ เมื่อกี้ก็เลือดดังเหล็กออกมาแล้ว เอา เฮ้ย น่ะเห็นไหมเอาถูกต่อยท้องแล้ว ว่ายังไงว่ายังไง ว่าจังไดท่านปรมาจารย์ เอาคือบ่ต่อยล่ะเฮ้ย อ๋อท่านปรมาจารย์นี่กลัวคู่ชกตายแหละไว้มัดเหล็กไหมเนาะ แต่วิชาหำเหล็กนี่ท่านไปถอดออกแล้วนะครับเนาะ เฮ้ยเจอไปข้างเราเฮ้ย เฮ้ย เอา ว่าจังได โอ้โห เอาโดนเข้าหัวเหล็กอีกแล้ว โอ้ยเบิ่งลีลานี่แหละท่านผู้ชมโอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อน ลีลาท่านปรมาจารย์ พวนเห็นบ่ เอา โอ้โดนอีกแล้ว เอาพวนล่ะโอ้ยท้องเล็กบ่เป็นหยังล่ะโอ้ยนาเล็กนั่นล่ะ ที่ธรรมดาสิ เอาถ้าได้มาทบทวนวิชาเนาะครับเนาะ ท่านอาจจะยังไม่ปล่อยอาวุธที่แท้จริง เพราะท่านได้มาทบทวนวิชาท้องเหล็กนั่นแหละ กับหน้าเหล็ก เอาล่องเบิ่งล่องเบิ่งกันละเอาปลายข้างเหล็กนั่นแหละว่างั้น เอาท้องเหล็กหน้าเหล็กนั่นละเอา เห็นว่าหน้าเหล็กอีกแล้วนะโอ้ยเอา บ่แม่นเลียดดังเหล็กออกอีกแล้วที่ท่านปรมาจารย์เอา โดนเข้าหัวเหล็กอีกแล้วเอาว่ายังไง ว่านะอุ้ยลีละ เอาถูกท้องเหล็กอีกแล้ว เอา โอ้เอาโอ้ยผู้ตีกับผู้สงสาร คนตีก็ไม่เหลือตนเอาโดนท้องอีกแล้ว ท้องเหล็กนั่นแหละโอ้โห ลงไปแล้วครับท่านผู้ชมเอาว่าจังได้ภาพซ่า พูดโอ้ย ข้างกระไตเหล็กแหละพี่น้องโอ้ย เอาเป็นจังไดล่ะบัดนี้เอาว่ายังไงเอา โอ้ย ฮะ ว่าจังไดเอาคือมิดซีรีส์จังสั้น ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ